สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าหรือว่ายีนชาแนลนะคะ หรือว่าน้องยีนพี่ยีนนะคะ หรือว่าหนูยีนเนาะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยสามนอยเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อวาน ก็คงจะโชคดีกันบ้างเนาะ สำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะเมื่อวาน สูตรหนึ่งเม็ดเดียวงวดวันที่ยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าเดือนสามปีหกสี่นะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวฮานอยสามนอยนะคะ ก็มารอบแรกก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มารอบสุดท้ายอีกนะคะเมื่อวาน เมื่อวานเน้นรอบได้ถูกมากเลยให้พิเศษกับ วี ไอ พี ก็มาพิเศษกับ วี ไอ พี จริงๆจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เพราะว่าที่ยีนเจาะให้ก็มีนี่ที่ยีนติ๊กติ๊กติ๊กไว้ให้เนาะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ติ๊กให้นะคะศูนย์หนึ่งเนาะ ก็มาหนึ่งศูนย์นะคะรอบ วี ไอ พี นะคะก็ พิเศษก็มาศูนย์ศูนย์จ้ะพี่น้องจ๋า ศูนย์ศูนย์ก็หายไปสักพักหนึ่งแล้วก็เลยเอะใจช่วงนี้บางทีเบิ้ลเนาะ ก็เลยติ๊กศูนย์ไว้ให้นะคะก็ชอบอยู่นะ ตั้งแต่ยีนลงมายีนเจาะศูนย์ศูนย์ศูนย์แตกสามรอบแล้ว ที่ศูนย์ศูนย์มาเนาะ บางท่านก็เอะใจโอ้ยไม่ออกหรอกศูนย์ศูนย์ แต่ถ้า ถ้าใครดูดีๆแล้วอ่ะศูนย์ศูนย์ก็มาอยู่นะคะไม่ใช่ไม่มาเนาะก็มีสิทธิ์มาเหมือนกันนะคะ ก็นี่นะคะ ศูนย์ศูนย์รอบพิเศษจ้ะพี่น้องจ๋า ส่วนศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็มารอบ วี ไอ พี นะคะเน้น ถ้าใครตามตามต่อเนาะรอบ วี ไอ พี แต่บางท่านก็ไม่ มารอบแรกแล้วก็มาต้องตามหรอกพี่น้องแค่ตามลุ้นดูเฉยๆเนาะว่าจะมาจริงหรือเปล่า วันนี้ก็มานะคะศูนย์มารอบแรกกับมารอบสุดท้ายนะคะ ส่วนสูตรวัดใจเมื่อวานก็โอ้ยเสียดายตัวเด่นตัวเด่นมาทุกตัวจะพี่น้องจะให้เด่น เด่นเจาะให้สองคู่ให้วิ่ง ตัวหนึ่งเนาะ หกก็มานะคะมาหกสาม นี่นะคะรอบ สูตรวัดใจเมื่อวานนี่ สูตรวัดใจเมื่อวาน นี้ยินก็เน้นไว้ให้นะคะแปดยินให้พิเศษกับปกติแต่ถ้าพิเศษมาแล้วก็ ไม่ต้องตามเนาะปกติ เก้าก็ให้ปกติกับ วี ไอ พี นะคะ สายวิ่งสายรูดเท่านั้นจ้ะพี่น้องจ้ะ สายวิ่งสายรูดเท่านั้นที่จะครองโลกนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเจาะไม่เข้าเลยจ้ะทั้งแปดทั้งเก้า หนึ่งกับสองไม่มีนะคะหนึ่งเมื่อวานไม่มีนะคะ หนึ่งกับสองเมื่อวานไม่ได้เจาะให้ ก็นี่ตัวที่เจาะให้มาที่ไหนล่ะพี่น้องไม่ได้มาเลยสูตรวัดใจแต่ตัวเด่นมาทุกตัวหกก็มานะคะ มาหกสามบอก วิ่งก็ได้รูดก็ได้นะคะหกยินก็บอกตลอดเนาะ ก็มารอบ แปดสองก็มารอบพิเศษ มารอบแรกก็ดีแล้วนะคะถ้าใครรูดเนาะเหมือนที่แอดยีนเคยบอกว่าแอดยีนสายรูดนะคะ รูด ถ้ารูดก็ ถ้าตัวเด่นมา ก็เสร็จเราเนาะพี่น้องแต่ถ้าตัวเด่นไม่มาก็คือจบนะคะ แต่ถ้าตัวเด่นมายังไงก็ไม่พลาดนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูด สำหรับเก้าก็มาหนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้าก็ไม่มีเมื่อวานเก้าหนึ่งก็ไม่มีแปดสองก็ไม่มี ก็เสียดายนะคะ หกก็ให้วิ่งวิ่งก็ได้รูดก็ได้แล้วแต่ใครจะ ชอบเนาะ แล้วแต่ใครจะชอบนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาตามต่อสูตรหนึ่งเม็ดเดียวมาฝากพี่ฝากน้องก่อนนะคะ สูตรหนึ่งวันนี้ก็โอเคมากๆนะคะมารอบแรกเลย ไหนก็มาตามต่อเนาะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะวันนี้ยีนก็ได้คำนวณไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าก็ ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวก็เป็นอะไรที่หายากนะคะเป็นอะไรที่หายากนะคะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียว สายวิ่งสายรูดเท่านั้นนะคะ ที่จะ จับอยู่หมัดเนาะพี่น้อง สายวิ่งสายรูดเท่านั้นที่จะจับอยู่หมัดนะคะถ้าตัวเด่นมา เพราะบางทีเองยิงก็อาจจะเจาะไม่เข้านะคะ ก็ถึงได้เน้นเน้นว่า สายวิ่งสายรูดเนาะเน้นรูดนะคะพี่น้อง เน้นรูดจ้ะ นี้ก็มาตามต่องวดวันที่ยี่สิบหกนะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะกับแนวทางฮานอยสามนอยเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ให้เด่นสี่ตัวเดียวนะคะสี่ รูดสี่จ้ะพี่น้องจ๋าแอดยีนสายรูดนะคะ แอดยีนสายรูดก็จะรูดให้เลยจ้ะรูดมาเรียบร้อยแล้วก็เน้นรอบให้ด้วยว่าจะมาตามรอบที่ยีนมา ถ้าพิเศษไม่มา ถ้าพิเศษไม่มาก็ ก็ปกตินะคะอันนี้ยีนเน้นให้เน้นให้ ชม ว่าจะมาตามรอบที่ยีนเน้นให้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าพิเศษยังไม่มายีนก็ว่าจะเป็นปกตินะคะส่วนมากถ้าพิเศษถ้าพิเศษไม่มาก่อนก็ น่าจะเป็นปกติรอบที่สองนะคะ และเด่นสี่นะคะวันนี้รูดสี่จะพี่น้องจ๋า ยีนก็รูดให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะจ๊ะ ตัวที่เน้นให้ก็จะมีศูนย์ สี่ศูนย์นะคะสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ดีไม่ดีมาเบิ้ลนะจ๊ะอย่าชะล่าใจนะเห็นยีนไม่ติ๊กให้ก็โอ๊ยไม่เอาหรอกยีนก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะคะยีนก็ไม่ได้มองเห็นหรอกว่าตัวไหนจะมาเนาะ ก็เป็นการคาดเป็นการ คาดวิเคราะห์ของยีนเองเนาะ ว่าชอบ ก็เลยติ๊กติ๊กไว้ให้เนาะตัวที่ยีนชอบก็ไม่ใช่ว่าจะมาทุกตัวนะจ๊ะ เห็นไหมล่ะเมื่อวาน ที่ยีนชอบก็ไม่ได้มาเลยสักตัวเดียวแปดสอง หนึ่งเก้า ไม่มาเลย ก็ตามรับชมรับฟังยีนได้ทุกวันเนาะแต่ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็อย่าตามทุกวันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงจ้า ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะจ๊ะชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบเนาะ ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามเนาะก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆ คลิปต่อๆไปนะจ๊ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า